สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง แบตเบิด มาไลฟ์อีกเครื่องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับทิป ทิปซี่ทิปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทิปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แต่ว่า
สวัสดีรจนายังไม่นอนอีกนะครับ กำลังจะเปิดตัวต้าวเงาะพอดีเลยนะครับ สันข้าวบ่ทันอิ่มบ่มีครับ บ่ทันกินอยู่ฝน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่มาดูย้อนหลังด้วยนะครับ น้องฝนมามนดีจ้านะครับ อ้ายเงาะเฮ็ดอีหยัง แต่งหน้าแต่งโตอยู่ สิเด้าอีกจัก 3 นาทีก็สิลง เหลือใจ บางหันกำลังแต่งหน้าบ่ได้เด้า ฟ้ามิดจีดีมิดแท้ๆ ว่าจั่งใดจ้า สวัสดีค่ะหนูฝน พี่ต่อดีจ้า น้องตอง ต้าวเงาะ ขึ้นใหม่ติ ว่าซั่น แบตเบิด ผมเลยเอาตัวนี้ขึ้นเด้าจัก 2 นาที แล้วผมก็สิลง แบตตัวนี้ก็เบิดดีแล้ว มันสิเบิดอีกแล้วบ่ พี่ตองสวัสดีค่ะ เอามาไหว้กันดูเดี๋ยวนี้บ่มีแนวเฮ็ดติ เลอเลอทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปจะทำการปล่อยตัวต้าวเงาะแล้วนะครับ หลังจากที่โดนคดีข่มขืนเป็ดน้อยนะครับ เขาก็จะได้รับการปล่อยตัวนะครับ ออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ อย่าเด้าแฮงหลายเด้อ อีพี่ ย้านหัวใจสิวาย ไวๆ เอาหนังหน้ามาเบิ่งแหน่เพคะนะครับ พี่ตอง สวัสดีค่ะนะครับ มาลอยขึ้นตาซังแท้ ว่าซั่น น้องวุ้นพากินพาเที่ยว คุณแม่วุ้น สวัสดีครับ ไวๆ แน่ เอาหนังหน้ามาเบิ่งแหน่ มาส่งกำลังใจจ้านะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ทุกผู้ทุกคน ผมว่าสิอัดคลิปเอาไป 7 นาทีกว่าแล้ว แป้งหายอีก ตาย พริกเข้าตาอีก แป้งข่อยอยู่ไสล่ะพ่อแม่พี่น้อง แป้งบ่มี เดี๋ยวหาแป้งก่อนเด้อ แป้งบ่มี หาแป้งก่อน กว่าละนะ สวัสดีอีกสี่ห้าคนผีบ้าที่มาดูเงาะป่าด้วยนะครับ น้องฝนหาคู่มูลจ้า เอาหน้าไถๆ กับพื้นนะ เดี๋ยวก็ขาว <laughs> ไม่ต้องใช้แป้งหรอกนะครับ แป้งบ่มี เอาขี้ถ่านแทนก็ได้เพคะ อ้ายเงาะ <laughs> โอ้ย ขี้เดียดรจนาทั้งสี่เลยนะ แปลนะ แปลนะ คิดได้ไงอะ มามน เอาหน้าไถขี้ดินมานะ แว่นตาหาย บ่ใส่แว่นตาดั้งหักพร้อมนี่ นับจากนาทีนี้ไป ท่านจะได้พบกับ การแสดงด้านหน้าเวทีของ ตกฮ้าน ฮ้าน เวทีมันก็ได้ ไปตั้งฮ้านใหม่ได้บ่นี่ <laughs> มันคือจั่นคือจ่ออยู่ แทมแทม มาแล้ว มาแล้ว สะแวบ สะแวบ เบิ่ง เอ๊ะ ว่ามันตกฮ้าน เงาะป่ามาแล้ว มาเอาแนวมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้แต่ตื่นสวย อ้าว บ่มีคนเบิ่งแล้ว หนีเบิดจากแล้ว อ้าว บ่มีคนเบิ่งแล้ว หนีเบิดจากแล้ว อยู่นี่ล่ะ ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ มาเบิ่งผีบ้า ป๊าด สิตี 1 ละ เพิ่นบ่ทันนอน แป้งบ่พอว่ะ เห็นหน้าผากเจ้าของดำๆ บ่พอแป้งแท้ ไฟก็บ่พอ เฮ็ดจั่งใดวะ แต่งหน้าแล้วพอดี แบตอีกเครื่องก็เบิดอีกเลย เอาเลย
เฮ้ยยะ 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 คุณแม่ ฝากดวงใจสอดเอาไว้ที่ทานตะวัน มอบเป็นของขวัญ เอิ้นน้องใส่บ่ได้ อ้ายคิดถึงเจ้าวันวาน นกกาเริ่มยืนคอน กำลังนอนตอนยามเย็น อยู่ไสล่ะแฟนอ้าย ฮักหลายๆ อ้ายอยากเห็น ฮู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอ้ายหลายคักแน่ คิดฮอดเจ้าหลายๆ ฮักแท้อ้ายฮักแท้ อยู่ไสน้อคำแพง อ้ายคนเหงา อย่าเฝ้า วันเดือนกะเลื่อน พ.ศ. ใด วันเดือนกะเลื่อน พ.ศ. ใด แต่ทางหัวใจอ้ายบ่เลื่อนตำแหน่ง ความฮักความแพง โอ้ย ให้เจ้า คือเก่าบ่เปลี่ยนไป อ้ายเอิ้นใส่บ่ลืมหาเช้าค่ำ เอิ้นนำแล้วมาเจ้าได้ยินบ่ มีคนรอนั่นคืออ้าย นั่นคืออ้าย มาผู้เดียวบ่ครับ
มาเฒ่าแท้ล่ะบัดนี้
อยู่ทางนอก อันมื้อนี้ผู้ใดคิดมักคิดฮักเออนุชา เบิร์ดสีแต่ได้ครับได้ผมมาผู้สาวของจริงผมมาแล้ว อัตรากล้องซูมไปหาผู้สาวเอของชายให้หน่อยครับ ยิ้มหวานๆแน่ผู้ใส่สุดดำๆใส่หมวกกันนะใส่แว่นตาดำ
โอ้ยกล่องกับว่าสันมาเข่าคักแถพ่อแม่พี่น้อง
มันคือเมียฝรั่งเลยเนาะ ฝากใจใส่ทานตะวัน เฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้ย โตจริงเอของชามากเลยเด้อคนนะ ฝากดวงใจสอดเอาไว้ที่ทานตะวัน มอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคของความรักที่แสนระนอง หัวใจพี่ทั้งสี่ห้องจะหมดมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจ พี่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุพี่ไม่เข้มพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเถิดเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงบอกมีแววรักปืนมาใหม่แสนอายก็ได้แต่กุมนอนให้ใส่หมอนหมอนคิดย้อนอดีตเก่าของเห็นเป็นตาสงสารโตผู้เดียวฝันทางลานเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป พี่ปวดหัวใจเมื่อไกลเข้ามาทุกทีไม่นานหนอเขาต้องขอแม่คนดีมาเป็นของพี่เถิดนั้นนงเยา เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคัดเดือนโอนคงสุขีรักหนอรักถูกผลักพอคนดีมือน้องพี่ขยี้ใจไปแลกร้าน ทานตะวันจิวในทานตะวัน
สำบายดีผีบายหัวพ่อแม่พี่น้อง
วันคำอ่อนเมื่อเขาวิ่งวอนใจเจ้าของเปลี่ยนเขาเลื่อนเสือไอไปสิ้นบ่เหลือแค่เก็บเลือดก็คงเสือถ้าเขาเอาตอนนั้นจงสุขอย่ามีแนวเปื่อนเงินของไอก็ยังมีพ่อแม่ด้วยใจเป็นแผลก็ยังมีเพิ่นสวดพ่อได้คิดต่อแม่นทางน้องนักน้องปานใดแม่นทางน้องนักน้องปานใดแต่ว่าใจยังคิดเรื่องพี่บ่มีบ้า
โอ้ ยโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเลย ผมบ่ได้นอนอยู่
ไอ้แต่งสา ที่คอนหาย แต่งกับเขาเสดอลาเด้อ เฮ้เฮ้ เอินสันดองไปต่อกันเลย
อ้าวไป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 
เฮียเฮียอเดนเซอร์สาวสวยขอเสียงกรี๊ดหน่อย เจ้าอีหลาเจ้าเฮ้ย เบิ่งจากปากป่า กี่ป่าเงาภาคอีสานเฮ้ ที่หอดตาหวานเป็นอายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า
โอ้ยจักอีหยังเขาเองก็ได้
คือสีตักน้องน้ำตา
โอ้ย
ยามบันไดป่ หอมหวนอยู่เทิงบน แนมฝนห้ามย้อยแดดอ่อยๆยามมันแลงเฮ้ย น้องคำแพงคือสี่กลมเศร้าใจสามสน ถ้าก็ลา ถ้า อีกพุทโดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดหอดเจ้าคือทางคิดหอดที่ บ่อยากจากไกลนี้คนดีอย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินพอเพื่ออะไร จะไปสู่ขอเอวบาง นางเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเท่าเรียกราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง
จะ
ยานแต่เจ้านั้นเป็นไป หลายต่าง อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ สาวชุดดำใส่เอวหน่อยแล้ว หน้าเวทีครับหน้าเวทีครับพี่สาวเอาหันบอก อายคิดหอดเจ้าคือทางคิดหอดพี่เอ้ย บ่อยากจากไกลนี้คนดีอย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้า เก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินพอเมื่อไรโอ้ยเมื่อยจะไปสู่ขอเอวบาง นางเบิ่งแต่ฟ้า ที่ป่าเขาเรียกราย นะตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับแล้วว่าขอโทษหลายๆล่ะ
ส่วนหัวใจ
อยากแต่เจ้านั้นเป็นไป หลายทาง อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ เฮ้
จบแล้วเดี๋ยวสิลบคลิปเลยตัวนี้บ่ผ่านวะ
เฮ้ยจ้า เป็นลำสิ่งลำยาวเจ้าก็ต้องใส่กันอีกสักหนึ่งก่อนสละลา
มีสองสาวโชคดีได้เห็นวาสนา
พร้อมหรือยังครับ
คนกาดำ
โอ้โห อ่อนซ่อนแอวด้วยนะอ่อนซ่อนกระโปรง เซ็กซี่มากเลยวันนี้
กล้องบ่ชัดปกติอ้ายคนหุ่นดีเด้รจนาจ๋า
เย้ ยิ้มหวานหน่อยครับ รอยยิ้มเธอช่างบาดใจเซ็กซี่ซะเหลือเกิน เย้ เฮ้ย ฝากผมเออนุชาราศีไว้ในดวงใจอ้อมอกพี่น้องนะครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนนะครับ ลูกหลานบ้านเฮา ลูกหลานจากม่วง 30 อุบลราชธานี มื้อนี้ถือว่ามาขอกินข้าวฮ่วมพา มาขอกินปลาฮ่วมตอน นำคุณพ่อคุณแม่มิตรหมอแคน แล้วก็แฟนหมอลำพี่น้องชาวทางบ้านดงบังเฮา พี่น้องชาวดอนมดแดง พี่น้องชาวตาลสุมนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนมาให้แรงเชียร์แรงใจสำหรับมื้อนี้ น้องนางแดนเซอร์สาวสวยส่ายเอวได้เลย เอาผู้เดียวก่อนก็ได้ล่ะ ไอ้สบาย อาจารย์มือกีตาร์โซโล่ ยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ส่ายแอวนำ ไอ้สบาย โอ้ โอ้ สบาย เฮ้ย เฮ้ย ครับเอื้อย ขอบคุณหลายๆ ครับ
แบตสิเบิดแล้ว บ๊ายบาย